สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับก็จะเอานกชวาน้อยนะครับเขาชวาน้อยลูกป้อนนะครับส่งให้เจ้าของใหม่นะครับอันนี้บ่แม่นชุดที่ผมบอกว่าขันนะครับคนละชุดนะครับอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้ก็เริ่มขันแล้วครับเสียงเหมือนผิวปากนะครับเสียงเหมือนผิวปากเลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกๆท่านนะครับที่เขามาสั่งจองลูกนกกับผมนะครับแล้วก็ บ่ได้นะครับคือว่าผมจะต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าบางครั้งนะครับบางคนเขาก็มาจองนะครับจองแล้วเขาก็บ่เอานะครับเขาบ่เอาที่ผ่านมาก็มีหลายคนนะครับที่จองผมแล้วบ่ได้เอาอันนี้ก็บ่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมเข้าใจนะบางคนเขาก็รอบ่ได้เนาะเพราะว่านกกว่ามันจะออกนะครับแต่ละรุ่นแต่ละคอกเพราะว่าพ่อแม่สายดินเราก็มีคู่เดียวนะครับอีกคู่หนึงก็เป็น พ่อแม่พ่อดินแม่ป่านะครับอีกพวกนั้นก็เป็นพวกสายคารมหรือว่าสายลูกผสมนะครับดังนั้น มีหลายพ่อแม่พันธุ์จริงนะครับแต่ว่าแต่ละสายมันก็บ่เหมือนกันนะครับที่นี่ ผมบ่ค่อยกล้ารับจองเพราะว่าอะไรผมกลัวจะเสียความรู้สึกของคนจองนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะใช้เวลานานนะครับนานหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนนะครับ <coughs> ที่นี่ผมก็เลยบ่ค่อยกล้ารับจองครับเพราะว่า บางคนแกก็รอบ่ไหวนะครับแกก็เอาของคนอื่นไปก่อนอันนี้ก็บ่เป็นไรนะครับก็ถือว่าคนรักนกเนาะเล่นนกนำกันนั่นนี่นะครับผมก็บ่ได้ว่าอะไรเนาะที่นี่ ถ้า อยากได้นะครับถ้าอยากได้แบบว่าอยากจองเป็นจริงจังจิกจะลักษณะนะครับเดี๋ยวให้โทรมาเบอร์ผมเนาะเดี๋ยวผมจะจดที่อยู่นะครับจดที่อยู่จดเบอร์โทรไว้นะครับจดที่อยู่จดเบอร์โทรไว้ที่นี่เวลาถึงเวลามีนกปั๊บผมก็จีโทรบอกนะครับโทรบอกแล้วก็จัดส่งให้เลยนะครับจะเป็นอย่างนั้นเนาะที่ได้เข้าใจตรงกันเนาะที่ว่าทำไมผมคือบ่รับจองหรือว่าจดคิวไว้นะครับผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าบางครั้งนะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เลยบางคนเขาก็จองครับแล้วก็ รอบ่ไหวกับไปเอาของคนอื่นเวลาผมมีนกปั๊บผมโทรไปเอาไปให้แล้วเขาก็ cancel นะครับผมก็เลยบ่เป็นไรเนาะถือว่า คนรักนกเลี้ยงนกนำกันบ่มีปัญหาครับบ่มีปัญหาเพราะว่าผมเลี้ยงนกเลี้ยงด้วยใจนะครับเลี้ยงด้วยใจเลี้ยงด้วยความรักใครได้บ่ได้อันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าผมเลี้ยงอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับก็เอาชวาน้อยตัวนี้มาให้ดูนะครับตัวนี้อายุ ยังไม่ถึงเดือนนะครับยังไม่ถึงเดือนอายุ20กว่าวันนะครับ20กว่าวันยังไม่ถึงเดือนนะตัวนี้ นะครับ2ตัวตัวหนึ่งไปแล้วนะครับนี่ตัวนี้กำลังจะส่งอีกนะครับตัวนี้ส่งอีกเป็นลูกป้อนนะครับเป็นลูกป้อนขันเหมือนผิวปากแล้วนะครับขันเหมือนผิวปากแต่ว่าชุดนั้นขันดีแล้วนะครับชุดใหญ่ชุดก่อนนะครับที่ผมบอกว่าผมเอาไว้ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะชุดนั้นขันดีแล้วนะครับชุดนี้ก็จะไปส่งที่นี่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องการส่งนกนะครับนะอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนยังจะบ่รู้เนาะหรือว่ารู้แล้วก็บ่เป็นไรนะผมจะเล่าให้ฟังเด้อ การส่งนกนะครับการส่งนกนี่ รถขนส่งนะครับ ค่าขนส่งค่ารถขนส่งนี่เป็นส่วนของคนซื้อนะครับต้องจ่ายนะครับจ่ายให้แก่รถนะครับรถซึ่งบ่เกี่ยวกับผมนะครับรถนี่คือเขารับเหมารับส่งทั่วประเทศไทยนะครับรับส่งทั่วประเทศไทยเขาจะคิดราคาเหมาเหมือนกันนะครับนกเว้นภาคใต้และภาคเหนือเป็นบางที่นะครับ เขาคิดเป็นกล่องนะครับกล่องนึงที่ใส่กี่ตัวก็ช่างนะครับถ้าเป็นนกป่านะครับนกป่านกช่ำผมที่ใส่ไปกล่องนึงก็ สี่ห้าตัวนะครับแล้วแต่เขาสั่งนะครับแล้วแต่เขาสั่งแต่ถ้าเป็นนกพวกนกฝึกนกอะไรนี่ผมก็บ่ค่อยมีแบ่งเพราะว่าลูกนกมันไปหมดก่อนนะครับไปหมดก่อนเนาะอย่างตัวนี้ก็ใส่กล่องเดียวนะครับกล่องเดียวกับค่าขนส่งก็เหมือนกันนะครับกล่องเดียวหรือว่าจะใส่ไปหลายตัวก็ราคาเดียวกันนะครับราคาค่ากล่องเนาะซึ่งบ่เกี่ยวกับค่าตัวของนกเนาะอันนี้ผมอธิบายเนาะครับเนาะอย่างนี้ก็ อย่าว่ากันเด้อผมก็ขออธิบายนะครับเนาะอธิบายให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ สำหรับชวาตัวนี้นะครับเป็นชวาลูกป้อนป่าแท้นะครับเป็นสองมี2ตัวตัวหนึ่งไปแล้วนะครับอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ที่ไปบ่แม่นว่าบินหายนะหมายถึงว่าไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะครับไปอยู่กับเจ้าของใหม่ ก็มีหลายคนนะครับโทรมา ขอแบ่งผมผมก็บอกว่า ผมบ่มั่นใจเรื่องเสียงเรื่องอะไรของมันเพราะว่านกมันยังน้อยอยู่เนาะผมก็เลยก็บ่กล้ารับประกันให้นะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนแต่ว่าผมรับประกันให้คือว่ามันเป็นลูกป้อนแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองเรื่องของเสียงนกเขาขันทุกตัวนะครับขันทุกตัวเสียงใหญ่เสียงน้อยก็ว่ากันไปนะครับตาม เหล่าตามกอมันเนาะมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าถ้าเรื่องของความคุ้นความ <coughs> ลูกป้อนนะครับอันนี้ผมรับประกันให้เด้อผมรับประกันให้จริงๆนะครับว่าผมลูกป้อนจริงๆนกคุ้นนกเชื่องจริงๆนะครับเอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็ขันนะครับเล่นได้เลยหมายถึงว่าจับเล่นจับอะไรถ้าว่าจะฝึกต่อฝึกอะไรอันนี้ก็ต้อง รอระยะเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับก็เอานกเขาชวาลูกป้อนมาให้ดูนะครับก่อนที่ส่งให้เจ้าของใหม่เนาะคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ